เฮ็ดข้าวผัดเนาะครับ ข้าวผัดไข่เนาะครับเนาะใส่แต่ไข่กับคะน้าห่อเนาะครับเนาะ ตามใจลูกค้าเนาะครับเนาะลูกค้าเพิ่นสั่งมาแบบนี้เนาะครับ ไม่เอาเนื้อไม่เอาหมูเนาะครับผมเนาะใส่แต่ไข่กับ คะน้าเนาะครับ นี่เนาะครับ ก็จะมีแต่ไข่นี่เนาะครับผมเนาะก็จะมีแต่ไข่ นะครับผม ผักลงเลยครับ เดี๋ยว ปรุงรสซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสก่อน ไปครับใส่ผงนัวเข้าไปรสครับ ไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ไปเข้าไป ซอสฝาเขียว
เธอมันมีปัญหา
ข้าวโพดลงไปครับ
มีปัญหา
ซีอิ๊วขาว ทำลงไปครับ น้ำมันหอย ซีดลงไปครับ แล้วก็ ซีอิ๊วดำจักนิดนึงครับเพิ่มสีสันเนาะครับให้ดูน่ากิน แล้วก็สุดท้ายนะครับเขาไปลงผัดเลยครับผม
เพราะว่า มันอำนาจยุบสภาเป็นของนายก นายกเข้าไปบ่มีในแต่ละการ เออบัดไอ้เขาเลยกัน เขา ได้ เออ ได้เดี๋ยวว่าคนเขาไม่ได้ เขาบอกว่า ไทย ที่แค่ ยุบ
เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับข้าวผัด ไข่เนาะครับผมหน้าตาเนาะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่กล่องนะครับผมเนาะ
โอ้ยมาพุ่งตั้งทหารกับคน
นี่นะครับเนาะ อาจจะเสียงดังหน่อยนึงเนาะครับผมเนาะลูกค้า
เอาหงไหม
ถ้าจะยุบสภายุบได้เลย
ครับ
พรรคประชาชนดอกนะ
ใส่กล่องลงไปเลยนะครับผม
ยุบสภาได้เลยไม่ต้อง มีดอก ไม่ เอามาซื้อของ
นะครับ เดี๋ยว ใส่ลงไปนะครับ ครับ มะนาวนะครับ ให้เบิ่งหน้าตาเนาะครับผม สำหรับข้าวผัดไข่เนาะครับผม